ละครสั้นเรื่อง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดใหม่บนเกาะ ไปรับชมกันเลยค่ะ บอกเลยต้องขอบคุณสถานที่จริง ๆ นะคะ โอ้ย หิวละ นี่ก็เที่ยงแล้วนะ ไม่มีอะไรกินในตู้เย็นเลย เด็กๆไม่หิวกันบ้างหรือไงอ่ะโอ้ย นี่เด็กๆไม่หิวกันบ้างเหรอ ผมกับโมเดลกำลังทะเลาะกันอยู่ครับ ผมอยากกินสเต็กเนื้อวากิว ส่วนโมเดลอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เออ แล้วแต่พ่อกินได้หมดตอนนี้พ่อหิวมากเลยนะ บอกยิงฉุบแล้วกัน ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เย้ ฉันชนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะพ่อ ได้ได้ไปไปไปพ่อหิวจะแย่แล้ว ตอนนี้กินอะไรก็อร่อยอ่ะโอ้ยหิวหิวหิวไปไปไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแถวนี้มีที่ไหนบ้างนะ มันก็ต้องอยู่ที่ทะเลสิ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ใช่ค่ะพ่อก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องอยู่ที่ทะเลอยู่ที่ท่าเรืออะไรประมาณนั้นน่ะ เอ ถ้างั้นไปทะเลก็ได้เนาะทะเลที่ใกล้ที่สุดในบ้าน ไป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 บอกอันนี้เพิ่งเปิดใหม่ไม่ใช่เหรอ บอกว่าคนน้อยอยู่แต่เคยดูในรีวิวนะ เด็ดมากอร่อยเด็ดเผ็ดมันมาก พ่อต้องไปกินบ้างแล้วไปไปไปลองดู เผื่อจะติดใจแล้วก็มากินทุกวันก็ได้นะ ใช่ค่ะพ่อไปไปไปแต่ผมอยากกินสเต็กเนื้อวากิวอ่ะ โอ้ยเปิดใจกินอะไรใหม่ๆก่อนก็ดี มาเปิดตรงจอดตรงนี้แล้วกัน ชึบมาลงลงลงเดี๋ยวขอนั่นมองไม่เห็นอะลงมาเร็วเด็กๆ ผมไม่อยากลงอ่ะ ร้อน ลงมาเถอะนะก็ไม่ได้กินอะไรหรอกโอ้ยก็ได้ครับปะปะปะเดี๋ยวพ่อจะพาไปดู อันนี้พ่อเห็นในรีวิวใน YouTube ช่องวาวาทริปน่ะ บอกว่ากินอร่อยมาก เอ้ยกินอร่อย ร้านอร่อยมาก นี่ แถมตกแต่งสวยด้วย โอ้ยเดินชั้นเต่าเลยเร็วๆเว้ยระวังนะตรงนี้ ผมติดบั๊กผมไม่อยากไปเลยอะดูท่าก็ร้อนแล้วอะโอ้ยลูกนี่ วิวก็สวยสวย ใช่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมถึงแล้ว แป๊บเดียวเอง นี่ไม่มีคนเลย น่าจะเพิ่งเปิดตอนไม่กี่โมงนะปะปะปะ พ่อครับร้านมี Wi-Fi ไหมอ่ะผมอยากเล่นแท็บเล็ต พ่อครับมี Wi-Fi ไหมอ่ะโอ้ย กินก่อนเถอะ เฮ้ย นี่กะจะมานั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลยหรือไงฮะ ครับเอ้า ฉันประชด เฮ้ย มันนานที่จะมีลูกค้าเข้า รับอะไรดีจ้ะลูกค้า มีตอนนี้นะจ๊ะมีเมนูแนะนำนะจ๊ะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ใส่เนื้อจ้ะ น้ำข้นบอกเลยว่า อร่อยมากใส่ไข่ต้มก็ได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี สนใจไหมจ๊ะ ครับครับได้ครับ อ่ะงั้นเอา3 อันเลยเนาะ ค่ะ ครับ ได้จ้ะรอสักครู่นะจ๊ะ ใส่ลูกชิ้นไหมจ๊ะ ใส่ครับใส่ค่ะ ได้เลย การที่ฉันทำอาหารไปมองวิวสวยๆนี้ไปมันก็ได้กำลังใจไปเลยนะเนี่ย บอกเลยว่า ไม่ใช่ว่า มีร้านที่อยู่นอกเมืองไม่ดีเสมอไปนะ
วิวสวยสวย
ทำอาหารไปก็ดูวิวไปนี่ฉันมันเลิศเหลือเกิน พ่อคะว่าแต่เรามาช่วยโปรโมทร้านนี้กันไหม ได้สิ เดี๋ยวหนูขอไลค์ก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาอยู่กับช่องโมเดล Sakura นั่นเองวันนี้โมเดลมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ ดูดีมากตกแต่งร้านดีมากแต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะอร่อยไหม ทุกคนรอดูเลยค่ะ สวัสดีคนดู200คนด้วยนะคะเข้ามาดูอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เสร็จแล้วจ้าลองชิมดูนะอร่อยมากนี่ก็จะเป็นเซตใหญ่นี่ก็จะเป็นเซตเด็กนะจ๊ะ เซตใหญ่50 บาทส่วนจานเล็กก็จะเป็น20 บาทนะลองชิมดูน้ำซุปอร่อยมาก พี่ชอบมากเลย กินเลยแล้วกัน อร่อยมากอ่ะ ชอบมากต้องสั่งหลายๆจานแล้ว เฮ้ยร้อนก็ร้อนฉันไม่ชอบหรอกเดี๋ยวฉันลองกินดูสิ อร่อยจังฉันเพิ่งเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือปกติเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา โหถ้าฉันหงายเงือบไปนี่ทะเลเลยนะ โอ้ย คิดไงที่ฉันมานั่งนี่อ่ะฉันยิ่งซุ่มซ่ามเฮ้ย ไม่นะ ก๋วยเตี๋ยวว้า พี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวผมตกไปในทะเล เออช่วยผมด้วย <laughs> โอ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวสั่งใหม่ก็ได้นะครับ อุ้ยนี่ลูกทำไมไม่รู้จักรักษาของฮะอุ้ย ก็พ่อให้ผมไม่นั่งตรงนี้ทำไมเล่า สั่งพี่เขาเลยสิ พี่ครับเอาเหมือนเดิมครับ ได้จ้ะพี่ไปเอามาให้เฮ้ยเด็กคนนี้ตลกชะมัด ขอบคุณครับ ผมสัญญาแล้วว่า อันนี้จะไม่ทำหล่นแล้ว จะได้กินแบบอร่อยอร่อยสักทีเข้มข้นอร่อยถูกใจหวานมันเค็มอร่อยอย่างลงตัวอะไร นี่ฉันไม่ได้รีวขนม ถ้าไม่พอสั่งเพิ่มได้นะจ๊ะ โหวิวสวยสวยเหลือเกินร้านเรา ถ้าหิวน้ำมากดน้ำตรงนี้ได้นะจ๊ะ น้ำฟรีนะ มีทั้งน้ำโค้ก ชาเขียวแล้วก็กาแฟนะจ๊ะ น้ำเปล่าก็มีนะ เดี๋ยวพี่กรอบกองให้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ พอก็อิ่มแล้ว โมเดลอิ่มยัง หนูสั่งเป็นจานที่ 5 แล้ว อร่อยจริง ยิ้มจนตาปิดเลยเห็นไหม เฮ้ย อร่อยนะ ถ้าอร่อยก็มาอีก พี่ครับ เก็บตังค์หน่อยครับ ได้เลยจ้ะ ราคา เดี๋ยวพี่ขอคิดตังค์ก่อนนะ ชึบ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  โห สั่งเยอะมากเลยนะจ๊ะเนี่ย 500 บาทจ้ะ 500เลยเหรอครับ ใช่จ้ะคุณน้องสั่งมาตั้ง 20-30 กว่าจานน่ะ ครับอ่ะนั่นนี่ครับ อ่ะนี่จ้ะเงินทอน ครับ พี่คะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อคลองเตยอะจ้ะ
เตย
จริงๆ พี่ชื่อเตยอะจ้ะ เอาพี่เตย คือหนูอยากเรียนทำก๋วยเตี๋ยวกับพี่บ้างอะจ้ะ อ่ะถ้าอยากเรียนกับพี่เรียนได้นะจ๊ะมาทุกวันเสาร์เดี๋ยวพี่จะสอน ได้ค่ะ เย้ ค่าคอร์สเรียนฟรีนะจ๊ะ เย้ เฮ้ย นี่โมเดลพูดอะไรไม่เห็นบอกสักคำ 3 2 1 แชะ แชะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอขอบคุณสถานที่นี้นะคะ ใครอยากได้ ID เม้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามบอกนะคะทุกคน อ่ะ ใครรอคลิปโมเดลเรียนทำก๋วยเตี๋ยวกับพี่เตยนะคะ รอมาได้เลยนะคะทุกคน มาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ bye bye จ้า จุ๊ม